สวัสดีครับ ผมวันนี้ก็มาต่อไล่เซิ้งบั้งไฟคลิปที่2นะครับ แนะนำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ การตั้งสายนะครับ เป็นคีย์ B นะครับ มาคลิปที่1ครับ ทบทวนคลิปที่1 ต่อไปนะครับ เป็นคลิปที่2นะครับ เป็น ครับ ประมาณนี้นะครับ มาเอาเลยนะครับ เป็นคลิปที่2นะครับ เป็นแต๋วนะครับ แต๋วตัวโดเรนะครับ ดีดตัวโดนะครับ ดีดโด สิเบิดเสียงแล้วค่อยเอามือลงนะครับ เป็นใส่เร บ่แม่นจั่งซี้บ่ถืกนะครับ ต้องเป็นเสียงแต๋ว แต๋วนะครับ แต๋วนะครับ อีเป็นแต๋วนะครับ ตื้นแต๋วนะครับ ลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต๋วตื้นแต๋วนะครับ แต๋วตื้นแต๋ว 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 ต่อไปครับ แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเร ตื้นแต๋วนะครับ มันนี่เป็นวนไปวนมานะครับ ช้าๆ ครับ แต๋วตื้น ตื้นนี่ดึงสายลงครับ นี่เป็นแต๋วตื้นนะครับ แต๋วตื้นแต๋วนะครับ แต๋วตื้นแต๋ว แต๋วตื้นแต๋ว ต่อไป โดมีเรตื้นแต๋ว เป็นโดมีเรตื้นแต๋วนะครับ โดมีเรตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นแต๋ว ต่อกันครับ แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นแต๋ว ช่วงที่2ครับ บัดนี้ แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นตื้นนะครับ แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นตื้นครับ เทื่อหนึ่ง แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นตื้นนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับ แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นตื้นนะครับ ครับ แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นตื้นนะ ต่อกันครับ แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นแต๋ว แต๋วตื้นแต๋ว โดมีเรตื้นตื้นนะครับ ประมาณนี้ บัดนี้สิไล่ลงครับ บัดนี้ เป็นโดเรแต๋วมี ผมกำลังเปิดบลูทูธนะครับ จะเป็น โดเรแตวมีลาโดเรแตวมีลาโดเรแตวมีสามเทียนะครับ ต่อไปครับ โดเรแตวมีลาโดเรแตวมีลาโดเรแตวมีต่อกันครับ แตวตื่นแตวโดมีเลตื่นแตวแตวตื่นแตวโดมีเลตื่นตื่นโดเรแตวมีลาโดเรแตวมีลาโดเรแตวมีเอาท่อนนี้ก่อนนะครับ ประกอบดนตรีเบิ่งครับเป็นแนวใด ที่ได้เข้าใจนะครับ เสียงเบานิดนึงนะครับ ไม่ได้เตรียมไว้นะครับอ่านสดเลย มาลองเบิ่งครับ คลิปที่2ครับ เท่านี้นะครับ มันก็สิไล่ลงนะความจริงมันสิไล่ลงแล้ว ถึงใกล้ช่วงไล่ลงนะครับอีกรอบนึงครับคลิปที่2อันนี้ตอนไล่ลงนี่เขาจะเป็นคลิปที่3นะครับเอา1 2บวกกันครับ อีกรอบนึงครับ ครับผมฝากไปฝึกกันครับตั้งใจฝึกก็ได้นะครับ